รื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานหนูนาอบโอ่งครับที่นครราชสีมา ขายดีมากครับ จนอบแทบไม่ทัน ย้ำอีกครั้งนะครับว่าหนูไม่ใช่หมูครับ ที่ห้อยอยู่ในโอ่งหนังดูกรอบน่าทานนี้นะครับ คือหนูนาอบโอ่งของสิตราฟาร์ม บ้านดอนคนทา หมู่ 5 ตำบลขุนทอง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา หนูอบโอ่งนี้นะครับ ราคากิโลกรัมละ 270ถึง300 บาท ราคาแพงกว่าเนื้อหมูอีกครับ เราจะมาคุยกับคุณสุทัศน์ศรีสุราชนะครับ หรือว่าคุณจุ อายุ 44 ปี เจ้าของสิตราฟาร์ม ที่เปิดมาได้ 3 ปี มีหนูนาหลายร้อยตัว เลี้ยงที่บ่อ 70 บ่อครับ สวัสดีครับพี่จุครับ ช่วยบรรยายหน่อยครับว่าหนูนาอบโอ่งเนี่ยรสชาติเป็นยังไงครับ
ในความรู้สึกของผมรสชาติที่ทานก็จะเป็น เนื้อหมูผสมกับเนื้อไก่ครับ
หนังของหนูนาอบโอ่งเนี่ยดูกรอบมากเลยครับ เราสามารถย่างแล้วก็ทานเฉพาะหนังเหมือนกับเป็ดปักกิ่งแล้วก็หมูหันได้ไหมครับ
ครับทำได้ครับทำได้แต่ว่าต้องมีใช้หนูที่มันมีอายุหน่อยนึง ย่างให้กรอบแล้วก็ใช้กรรไกรตัดแซะทานเหมือนเป็ดปักกิ่งทานเหมือนหมูหันก็ได้ครับผม
หนูนาอบโอ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ตัวเล็กหน่อยไซส์4 ขีดก็จะเป็น100 บาทครับผมสำหรับชาวบ้านชาวอะไรที่ต้องการไม่ต้องการซื้อแพงเงี้ย150 บาทตัวหนึ่งกำลังดีครับก็กินได้ประมาณ1 คน 2 คนอย่างนี้กำลังไซส์ใหญ่ๆพวกหนังกรอบนี้ตัวละ200 300ขึ้น
การเพาะหนูนาขายยากไหมครับพี่
อยู่ที่ภาวะสิ่งแวดล้อมอากาศเย็นไม่มีเสียงมารบกวนไม่มีเสียงหมาเห่าการออกลูกการผสมพันธุ์มันจะมีต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปีครับ
จะว่าไปแล้วเนี่ยหนูนาก็เหมือนคนเหมือนกันนะครับ ชอบอากาศเย็นๆที่เงียบๆถึงได้ผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี ตอนนี้สิตราฟาร์มขายหนูนาแบบไหนบ้างครับ
มีขายหนูชำแหละสดแล้วก็หนูอบโอ่งแล้วก็ขายพ่อแม่พันธุ์ครับผม
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
จะอยู่ที่220ถึง150ตามช่วงฤดูกาลครับผม ราคาหนูโอ่งก็ราคาขายตามไซส์ พ่อแม่พันธุ์นี่ก็ตีรวมไปเลยชุดละ800ครับผมตัวผู้1ตัวตัวเมีย2ตัวครับ
ยอดขายหนูนาอบโอ่งต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ยอดขายก็วันธรรมดาวันก็อยู่ที่ 1,600 ถึง 2,000 ครับผมนี่เป็นช่วงที่ ได้ตามปกติครับถ้าเป็นช่วงเทศกาลที่มีช่วงฤดูกาลหน้าหนาวนี่ก็จะได้เยอะหน่อยครับวันละ 3-4 พัน
แล้วในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ครับ ยอดขายของหนูนาอบโอ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าปกติไหมครับ
ปีที่แล้วนะหนูช่วงไม่10 วันนะหนูผม200-300 กิโลไม่พอขายปีใหม่นี้ไม่พอขายใหญ่ไม่ทันทำจนมือนี่ลอกเลย <laughs> ขายได้ครับรายได้ได้ดีรายได้เยอะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี่เป็นช่วงหน้าหนาวบ้างคนกลับบ้านเยอะ ซื้อไปฝาก คนเฒ่าคนแก่นี่ซื้อไปฝากคนทำไร่ทำนาขุดมันถอนมันนี้ไปเลี้ยงเกษตรกรเลี้ยง
สำหรับใครที่อยากชิมนะครับหนูนาอบโอ่งของสิตราฟาร์มว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ถึงหนูนาจะถูกจับไป แต่ใจพี่ยังไม่ถูกจับจอง พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะครับ ผมวันนี้ผมกันนภัทรลาไปก่อน เจอกันใหม่ทุกเสาร์อาทิตย์ 8:15 ทางช่องวันครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ